นี้จะสินค้าออนไลน์ชาว creator เราต้องมีสั่งมาจากตอตอร้อยสี่สิบเก้าบาทมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับชาว creator ต้องมีนะครับมาดูกันมาดูกัน นี่แพ็กเกจมาดูสินค้ากันปั๊มค่อยๆแกะอ่า ร้อยสี่สิบเก้าบาทอ่านี่เป็นมือจับแล้วก็นี่เป็นปึ๊บ ยาวไหมร้อยสี่สิบเก้าบาทครับเพื่อนๆอ่านี่เขาบอกว่า
ไม่เอาโทรศัพท์ลองใส่ดู
magnet safe นะไม่ต้องหนีบ อ่าตั้งนี้ก่อนหลังโทรศัพท์นะครับอ่า เข้าท่านะครับนี่ ร้อยสี่สิบเก้าบาทอันนี้ อืมปรับอย่างนี้ได้ ครับอันนี้ปรับ นี่ นี่ อันนี้ปรับแบบตรง มีรีโมทในตัวด้วยนะครับนี่ น่าจะได้เอาแกได้ครับนี่นี่ ลองดูนะครับเพื่อนร้อยสี่สิบเก้าบาทใส่ไงอ๋อนี่อืมร้อยสี่สิบเก้าบาทครับคุ้มค่านี่ตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับเอาไว้ติดกับเคสโทรศัพท์เราเป็นเหล็กวงเหล็กนะครับถ้าเราไม่มั่นใจ magnet แม่เหล็กนะครับมันก็จะมีแบบหนีบมาให้แอปต่อๆเนาะโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายนี้จะมาแกะสินค้าออนไลน์ ชาว creator เราต้องมีนะครับสั่งมาจาก ตอตอร้อยสี่สิบเก้าบาทมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับชาว creator ต้องมีนะครับมาดูกันมาดูกัน นะ อันนี้ แพ็กเกจ อ่ะมาดูสินค้ากันปั๊บปั๊มเดี๋ยวค่อยๆแกะกันอ่า ร้อยสี่สิบเก้าบาทอ่านี้เป็นมือจับ แล้วก็อ่านี่ หนึ่งปึ๊บ ยาวไหม ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับเพื่อนๆ
ไม่เอาโทรศัพท์ลองใส่ดู
เนี่ย นี่ เขาบอกว่า magnet safe นะไม่ต้องหนีบนะ อ่าตั้งอย่างนี้ก่อน หลังโทรศัพท์นะครับ อ่า เข้าท่านะครับนี่ ร้อยสี่สิบเก้าบาทอันนี้ อืมปรับอย่างนี้ได้ ปั๊บ อันนี้ปรับ นี่ นี่ อันนี้ปรับแบบตรง มีรีโมทในตัวด้วยนะครับนี่ น่าจะแกะได้เอาแกะได้ครับนี่ นี่นี่ ลองดูนะครับเพื่อนๆร้อยสี่สิบเก้าบาทครับใส่ยังไงอ๋ออย่างนี้ อืม ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับคุ้มค่ามีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับเอาไว้ติดกับ เคสโทรศัพท์เราเป็นเหล็กห่วงเหล็กนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจ magnet แม่เหล็กนะครับมันก็จะมีแบบหนีบมาให้ แอปต่อๆเนาะ โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย